สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะผมอยู่ที่ร้านชาญยนต์ ซี บี บี นะครับที่อำเภอสว่างแดนดินนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูรถ CB สามร้อย ตัวใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับนี่ มีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุดนะครับของตัวรถแล้วก็ในเรื่องของสีด้วยนะฮะ ซึ่งในแต่ละจุดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับรวมถึงราคาค่าตัวเขาเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ นี่ CB สามร้อย R นะครับ ตากลมสวยมากนะฮะ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือ CB สามร้อย R นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามร้อย ซีซีนะฮะ แล้วก็เป็นรถทรง naked นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ Neo Sport Naked เนาะตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟกลมนะครับ ซึ่งตัว CB ของ Honda เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นอย่างตัว ร้อยห้าสิบ ไปจนถึงตัวพิกัด พัน นะฮะที่เป็นโมเดลคำว่า CB เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาละม้ายคล้ายกันนะครับก็คือตัวไฟหน้าเป็นวงกลม แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวโช้คอัพ upside down นะฮะซึ่งก็จะมีอยู่ในรถทุกรุ่นตั้งแต่ ร้อยห้าสิบ จนถึง พัน ซีซีเลยเนาะทีนี้ตัว CB สามร้อย R เองเนี่ยเขาก็ได้ผลิตมาน่าจะ สี่ห้า ปีได้แล้วเนาะตัวโฉมแรกนะครับสีของเขาก็จะเป็นออกแนวสีพรีเมียมนิดนึงนะครับซึ่งไอตัว fairing ข้างตรงโลโก้ CB สามร้อย R เนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะฮะอันนั้นก็คือโฉมแรกนะครับแล้วก็ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงสีในโฉมที่สองนะครับก็จะเป็นสีด้านเนาะก็ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็ สีดำนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดตัวนี้นะฮะสีใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสีด้วย แล้วก็ในเรื่องของชิ้นส่วนในหลาย ๆ จุดนะครับซึ่งสีเองเนี่ยเขาก็จะมีสีให้เลือกอยู่ สาม สีนะครับก็คือสีแดงล้อทองที่อยู่ด้านขวามือนะฮะแล้วก็สีดำนะฮะดำด้านสีนี้สวยมากนะฮะผมชอบสีดำนี่แหละนะฮะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับก็คือสีเหลืองนะฮะสีเหลืองล้อทอง ซึ่งผมมาไม่ทันนะครับสีเหลืองไปแล้วนะครับจริงๆเขามาพร้อมกันครบทุกสีเนาะผมมาทันแค่สองสีนี่ไงก็ เดี๋ยวจะรวบยอดให้ดูเลยนะครับว่าสองสีนี้เนี่ยมีชิ้นส่วนไหนสีอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับก็คือนี่ ไฟหน้านะฮะก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ สองชั้นนะฮะเหมือนรุ่นพี่ตัวพันเขาเลยนะฮะแต่ว่าในตัวสีแดงกับสีดำเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างชิ้นงานชิ้นนี้นะฮะ ในรุ่นสีดำเนี่ยก็จะเป็นสีมันนะฮะ นี่สีมัน ส่วนในสีแดงนะครับนี่นี่ตัวครอบไฟหน้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีด้านนะฮะ ตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งสีดำและสีแดงนะฮะ ถัดขึ้นมาก็จะเป็นเรือนไมล์นะครับ ที่ติดอยู่บนไฟหน้านะฮะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นมากนะฮะ ก็คือในเรื่องของโช้คอัพหน้า Upside Down ของโชว่านะฮะ ในรุ่นสีดำนะครับ โช้คอัพจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถสวยมากนะฮะ แต่ว่าในรุ่นสีแดงนะฮะ สีแดงเขาก็จะเป็นโช้คอัพหน้าสีทองนะครับ นี่เห็นไหมดูสวยงามมากๆเลย แล้วก็ถัดลงมานะฮะ ชิ้นของบังโคลนหน้านะฮะ ในรุ่นสีแดงเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงมันแดงเงานั่นแหละนะครับ บางคนก็เรียกแดงมัน บางคนก็เรียกแดงเงาเนาะ ซึ่งสีจริงสวยมากนะครับ สีจริงสวยมาก มันอาจจะดูแบบ เข้มขรึมนิดนึงเนาะ ไม่ได้แบบสีแดงสว่างจ้านะฮะ แต่ในตัวสีแดงเองเนี่ย มันก็จะมีเม็ด คล้ายๆกับเม็ดผลึก อะไรประมาณนี้นะฮะ สวยนะ ส่วนในรุ่นที่เป็นสีดำนะครับ ชิ้นบังโคลนหน้าก็จะเป็นสีดำด้าน นะฮะ นี่เข้ากันกับตัวรถมากนะครับ สีดำกับสีแดงจะแตกต่างกันชุดด้านหน้านะครับ ถัดลงมานะฮะในเรื่องของปั๊มเบรกนะครับ จะเป็นปั๊มนิสซินนะครับ เป็นปั๊มตัวใหญ่เลย เออโช้คอัพก่อนเนาะ โช้คอัพเนี่ยก็จะเป็นโช้คอัพหัวกลับของ โชว่านะฮะ แล้วก็เป็นแบบ radial mount นะครับ ก็คือเขาจะมีน็อตยึด ฝังเข้ามาอย่างนี้นะฮะ เป็นลักษณะเดียวกันกับของคลาสพันนะครับ เป็นปั๊มเบรกนิสซินตัวใหญ่นะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะ มีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนี่ เราก็จะเห็นคำว่า เอ บี เอส นะครับ ส่วนจานดิสเบรกนะครับ ก็เป็นจานดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่นะฮะ เป็นจานไซส์ สองร้อยเก้าสิบหกมิลลิเมตรนะฮะ มีขนาดความโตค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของยางนะครับ ยางที่ให้มาเนี่ย ยางหน้าก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบนะครับ เป็นไซส์เดียวกันกับคลาส ห้าร้อย หกร้อย เลยนะฮะ แต่ว่าในตัวของจานดิสเบรกหน้าเนี่ยก็จะเป็นจานเดียวอยู่ นะครับ ในรุ่นสีดำเนี่ยตัววงล้อเองเนี่ยก็จะเป็นวงล้อสีดำด้านนะฮะ แต่ว่าในตัว สีแดงนะครับ ก็จะเป็นวงล้อสีทองนะฮะ แต่ว่าจะเป็นทองเข้มๆนะครับ ในรุ่นของสีเหลืองก็เช่นกันนะฮะ ก็จะเป็นสีเดียวกันนี่แหละกับรุ่นสีแดงเนาะ คือในรุ่นของสีเหลืองเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีของตัวชิ้นที่เป็นสีแดงเนี่ยเป็นสีเหลืองนะฮะ ที่เหลือก็เป็นสีเดียวกันกับตัวสีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ นี่ ในรุ่น ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สามร้อย เนี่ย เขาก็จะให้จานดิสหน้าเป็นจานเดี่ยว แต่ในตัววงล้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สามร้อย เนี่ยจะไม่เหมือนกัน ในตัวของลายแม็กเองเนี่ยก็จะเป็นแม็กห้าก้านนะครับ ตัว Y นะครับ นี่ สวยนะท่านผู้ชม สีดำด้านเนาะ คันนี้สีทองนะฮะ ถัดมานะครับ เรามาดูที่ชิ้นงานตรงแฟริ่งด้านข้างนะครับ ในรุ่นที่เป็นสีดำนะฮะชิ้นงานชิ้นนี้จะเป็นสีดำมันนะฮะหรือดำเงานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้คำว่า CB ตรงนี้เนาะแล้วก็คำว่าสามร้อยก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ส่วนถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ ส่วนในรุ่นที่เป็นสีแดงนะครับ ในตัวถังเนี่ยก็จะเป็นสีแดงมันแดงเงา นะฮะโลโก้ Honda ปีกนกตรงนี้เนาะแต่ว่าในตัวแฟริ่งด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีดำด้าน นะครับนี่ แล้วก็ติดสติกเกอร์สีดำนะครับต้องมาดูด้านนี้ถึงจะเห็นชัดนะฮะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นสติกเกอร์สีดำนะครับตัวถังน้ำมันนะครับก็จะเป็นพลาสติกครอบนะฮะตัวถังจริงก็จะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ขนาดความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่สิบลิตรนะฮะ ก็สวยงามอยู่นะดีไซน์เห็นไหมก็จะเป็นปีกแทงซ้ายขวา นะฮะ มาดูในรุ่นของสีดำนะฮะ สีดำก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะ นี่สีดำด้าน ก็จะเป็นพลาสติกนะครับชิ้นนี้เป็นพลาสติก แล้วก็ถัดลงมานะฮะ ตัวแฟริ่งตรงกลางตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะฮะทั้งรุ่นสีดำ แล้วก็รุ่นสีแดง นะครับ ถัดมาที่ตัวเบาะรถนะครับตัวเบาะรถเนี่ยก็ด้วยความที่มันเป็นรถ naked เนาะตัวเบาะมันก็ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงนะฮะความสูงของเบาะรถนะครับมีความสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความกว้างนะฮะความกว้างก็ ประมาณสองคืบได้นะครับสำหรับคนขับนะฮะ แล้วก็คนซ้อนก็ประมาณ คืบครึ่งนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสั้นอยู่นะความกว้างกับความยาวของคนซ้อนเนี่ยใกล้เคียงกันนะฮะ ส่วนแฟริ่งทางด้านท้ายนะฮะ เขาก็จะมีแฟริ่งครอบตรงโครงนะครับซึ่งตัวโครงก็จะเป็นโครงถัก ทีนี้ก็ครอบตัวเหล็กโครงเนาะอ่าแล้วก็ชิ้นนี้ก็ครอบโครงด้านหลังนะครับแล้วก็ บังโคลนหลังเนี่ยก็จะยาวนิดนึง นะครับ ส่วนไฟท้ายนะฮะไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ นี่เป็น Full แอล อี ดี เลยนะทั้งไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ ในตัวท้ายเองเนี่ย ดีไซน์ของเขาเขาจะทำให้มันค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรมันสั้นนิดนึงนะฮะถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมตัวไฟท้ายเองเนี่ยก็จะอยู่ในประมาณสัก เพลาล้อนะฮะอยู่ประมาณเพลาแกนล้อนะครับประมาณนี้นะฮะ หลายคนก็ไปถอดท้ายสั้นเนาะทำตูดมดอะไรก็ว่ากันไปนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวอกนะครับชิ้นตัวอกของสีแดงและสีดำก็จะเป็นสีดำด้าน นะฮะ ชิ้นพลาสติกตรงนี้นะฮะสีดำด้าน แล้วก็ตัวฝาครอบสเตอร์นะฮะก็จะเป็นสีดำนะครับ พอเรามองจากมุมทางด้านซ้ายของเครื่องยนต์นะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันมันแน่นมากๆนะฮะแล้วก็มีสายไฟมี ท่อยางอะไรพวกนี้นะครับ ดูแน่นมากๆนะครับ นี่อันนี้ก็ท่อหม้อน้ำนะฮะเออลืมพาดูหม้อน้ำเนาะ นี่หม้อน้ำอยู่ด้านหน้านะครับนี่ก็จะมีขนาด ของมาตรฐานไซส์สามร้อยซีซี นะฮะตัวเครื่องยนต์ก็โล่งนะครับ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะ แล้วก็พักเท้าเนาะ ดูพักเท้าคนขับก่อนนะฮะพักเท้าคนขับก็จะสามารถพับได้นะฮะแล้วก็จะมียาง กันลื่นกันกระแทกให้ด้วยนะครับ ส่วนในตัวของคันเกียร์เองเนี่ยก็จะเป็นแบบเกียร์โยงนะครับนี่โยงมาทางด้านหลังเนาะ แล้วก็ตัวพักเท้าเองเนี่ยดีไซน์เขาสวยนะท่านผู้ชมสวยมาก ไม่ต่างจากรุ่นพี่คาร์ดหกร้อยห้าสิบเลยนะฮะ แล้วก็พักเท้าหลังก็เช่นกันนะฮะพักเท้าคนซ้อนนะครับดีไซน์สวยมากนะฮะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะครับเห็นไหม แท็บแท็บเลย นี่แท็บแท็บนะครับพักเท้าของคนซ้อนเป็นอลูมิเนียมทรงสปอร์ตสวยหรูมากนะฮะ ตัวสวิงอาร์มนะครับก็จะเป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะฮะ ดีไซน์สวยๆนะฮะเหมือนคาร์ดหกร้อยห้าสิบเลย นี่เดี๋ยวพามาดูสีดำนะฮะสีดำก็เช่นกันนะครับ สีดำเหมือนกันนะฮะสวิงอาร์มอลูมิเนียมขึ้นรูปนะครับแล้วก็ตัวบังโซ่เนี่ย ก็จะครอบทั้งตัวโซ่แล้วก็ตัวยางด้วยนะครับนี่ครอบไปถึงตัวโช้คอัพเลยนะฮะตัวโช้คอัพเองเนี่ยจะไม่ใช่แบบกระเดื่องทดแรงนะครับตัวโช้คอัพเองก็จะอยู่ค่อนข้างจะขนานไปกับตัวรถนะฮะแล้วก็สามารถปรับได้นะครับเป็นโช้คอัพที่สามารถปรับ preload ได้ นะครับนี่ก็สามารถหมุนปรับได้เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของล้อหลังนะครับ ตัวล้อหลังเองเนี่ยก็ให้ยางไซส์ใหญ่มากนะฮะเป็นไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบทับหกสิบขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นยางไซส์เดียวกันกับตัว ซี บี ห้าร้อย เลยนะฮะ นี่ก็มีขนาดใหญ่มากนะครับส่วน ดีไซน์ของล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็จะเป็น แม็กตัว Y นะครับนี่ผมชอบมากแม็กแบบนี้มันทำความสะอาดได้ง่ายนะฮะในรุ่นสีแดงนะฮะก็จะเป็น ล้อสีทองเข้มนะครับส่วนในรุ่นสีดำฮะก็จะเป็นล้อสีดำด้านดีไซน์ได้สวยนะครับแล้วก็เออนี่อีกอย่างหนึ่งตัวสเตอร์นะครับนี่เห็นไหมสเตอร์ อาร์ เค นะครับเป็นสีดำนะฮะสเตอร์หน้าสิบสี่ฟันนะฮะสิบสี่ สามสิบหกนะครับโซ่ ห้าสองศูนย์นะครับ แบบมี O-ring ด้วยนะ O-ring ก็คือมันจะมีจระบีที่อยู่ด้านในนะฮะ ทีนี้ในตัวของจานดิสเบรกหลังนะครับก็จะเป็นไซส์สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะฮะตัวปั๊มเบรกหลังก็จะเป็นนิสซินหนึ่งลูกสูบนะครับ ดีไซน์ได้สวยมากนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคันสีดำด้านดีกว่านะฮะ นี่เห็นไหม นี่แล้วก็สิ่งที่แตกต่างในปีนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือในเรื่องของถ้อยเสียนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์ของปีนี้สวยมากนะครับนี่ แล้วก็ตัวกาดท่อนะครับกาดท่อเนี่ยก็จะเป็นสีสแตนเลสนะครับโดยมีการปั๊มโลโก้คำว่า cb ด้วยนะครับนี่ให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาสวยงามมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้เปลี่ยนแค่ปลายท่ออย่างเดียวนะฮะในเรื่องของคอท่อเขาก็ได้มีการเปลี่ยน ใช้คอท่อเลสแล้วนะครับนี่ ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ นี่มันสวยจริงๆนะตัวจริงสวยมากท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับทางด้านขวาของตัวเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็จะเห็นตรงนี้ก็จะมีตาแมวเอาไว้ดูระดับน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็ที่เห็นสายโผล่ออกมาเนี่ยก็คือ แบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่จะอยู่ใต้ถัง แล้วก็ตุกกรองอากาศจะมาอยู่ข้างหลังแทน นะฮะ สวยนะครับสวยส่วนพักเท้านะครับพักเท้าคนขับเนี่ย ก็จะมียางหุ้มนะครับแล้วก็สามารถพับได้มีปุ่มเซ็นเซอร์นะฮะตัวพักเท้าเองเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปนะครับทั้งคนขับ แล้วก็คนซ้อนนะฮะดีไซน์สวยๆท่านผู้ชม นี่ฟังเสียงดูสิครับ น่าจะเอาไปแปลงใส่เวฟได้เนาะ นี่ แล้วก็ในเรื่องของสายไฟท่อสายยางอะไรต่างๆเนี่ยเขามีการเก็บรายละเอียดได้สวยมากนะครับอย่างเนี้ยถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมเขาก็จะร้อยสายใช่ไหมหนีบสายเนี่ยเห็นไหม ร้อยท่อยางนะครับหนีบสายไว้นะครับสายเบรกเนี่ยก็มีมุมหักนะครับเข้าไปข้างในเนาะ เออผมลืมพาไปดูเลยเนาะในเรื่องของเรือนไมล์นะครับแฮนด์นะฮะ ตัวเรือนไมล์เองก็จะเป็นเรือนไมล์ generation ใหม่ของ Honda นะครับซึ่งก็จะเป็นตัว Full แอล อี ดี นะครับก็จะมีบอกความเร็วบอกรอบเครื่อง บอก trip A trip B บอกสถานะการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับคือมีครบหมดเลยนะครับสามารถปรับเซตอะไรต่างๆได้นะฮะถัดมาก็คือในเรื่องของกุญแจนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจเสียบนะครับไม่มีม่านล็อกนะฮะ แล้วก็ตัวแฮนด์นะฮะผมชอบมากก็คือแฮนด์มันอ้วนนะครับ นี่ตุ๊กตาแฮนด์ยกสูงนะครับ ประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นไฟพาร์ทนะฮะ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะมี Start Stop Engine นะฮะแล้วก็ปุ่ม Start มือนะฮะ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกบนเนี่ยก็จะเป็นปั๊มของ Honda นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเล็กแต่ว่าจริงๆเนี่ยพอมันมาจับคู่ระหว่างปั๊มตัวนี้กับชุดนิสซินปั๊มโตเนี่ยมันนิ่มนวลนะครับคืออยู่แน่นอนนะฮะแล้วก็นิ่มนวลด้วยนะครับ character ของการเบรกหน้าเนี่ยผมชอบมากก็คือมันจะดูดลงพื้นวืบนะฮะเป็นอะไรที่ดีงามมาก ต่อมาในเรื่องของเครื่องยนต์ของ CB สามร้อย อาร์ นะฮะ เหมือนชื่อรุ่นเขาเลยนะครับ เครื่องยนต์คลาสสามร้อยนะครับ แต่ว่า ซี ซี จริงของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ซี ซี นะฮะ หนึ่ง ลูกสูบนะฮะ เป็นแบบ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วนลูกสูบนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางโตถึง เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระยะชัก หกสิบสาม มิลลิเมตรนะฮะ ก็เป็นลูกโตชักสั้นนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ character ของเครื่องยนต์นะครับ คือก่อนหน้าที่ผมจะมาใช้ X-Max เนี่ย ผมก็ใช้ CRF สองร้อยห้าสิบ มาก่อนนะครับ ก็เป็นพื้นฐานของเครื่องยนต์ที่คล้ายกันนะครับ แต่ว่าในตัว สามร้อย เองเนี่ย เขาจะมีการยืดระยะชักนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจาก CRF สองร้อยห้าสิบ อยู่พอสมควรนะ มันเป็นรถที่ขับได้สนุกมากๆนะฮะ top speed อาจจะได้ไม่เยอะเนาะ ด้วยความที่มันเป็นหนึ่งลูกสูบนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของแรง torque เองเนี่ย ผมบอกเลยว่าขี่สนุกมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้งานในเมืองเนี่ย ก็คือหายห่วงเลยนะฮะ บิดเป็นมาบิดเป็นมา ขึ้นดอยก็เช่นกัน ซ้อนสองหรือมีสัมภาระห้อยท้ายหนักๆเนี่ยก็ไปได้แบบสบายๆนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าคลาสสามร้อยเนี่ยกำลังดีนะครับกำลังดี แต่ถ้าใครมีกำลังมากกว่านี้ จะขยับเป็น ห้าร้อย หกร้อย หรือ หนึ่งพัน ก็จะดีกว่าตามปริมาตร ซี ซี นะฮะ แต่ว่า สามร้อย เนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับ เพราะว่าผมเองก็ติดใจแล้วก็ใช้รถคลาสสามร้อยไปโดยตลอดนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของราคาค่าตัวของเขานะครับ CB สามร้อย อาร์ คันนี้นะฮะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ก็อยู่แสนกลางๆนะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม สีเนาะ ตอนนี้สีเหลืองไม่อยู่แล้วนะฮะ ก็ในคลิปนี้ก็พามาดู สอง สีนี้ละกันนะครับ สีแดงกับสีดำด้านนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนต้องการจะมาดูตัวจริงก็สามารถมาดูได้ที่ร้านชาญยนต์ ซี บี บี นะครับ อยู่ติดกันกับปั๊มคาลเทคนะฮะ อยู่เยื้องกันกับธนาคารกรุงไทย อยู่ติดกันกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะ อยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินเนาะ น่าจะหากันไม่ยากเข้ามาในตัวอำเภอนะครับ ก็จะเห็นอาคารที่เป็นสีขาวๆแดงๆดำๆมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหน้าหลายๆคันนะฮะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนไม่สะดวกนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพนักงานขายเขาได้นะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราคอยติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถกด Subscribe เพื่อจะติดตามชมคลิปวิดีโอต่อๆไปได้นะครับ ปกติแล้วผมจะลงสัปดาห์ละ สี่ห้า ครั้ง ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ